สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดตมะเขือลายนะคะ ออกลูกเยอะเลยค่ะ เขือลายในกระถางนะคะเพื่อนๆ ปลูกในกระถางค่ะ ได้กินลูกแล้วค่ะ ติดลูกให้กินแล้วนะคะมะเขือลายค่ะ ไปนะคะเพื่อนๆ ลูกเรียงเป็นแถวค่ะ ปลูกกินเองในกระถางค่ะเพื่อนๆ มะเขือลาย <laughs> ลูกเล็กๆนะคะ ไม่ใช่ลูกใหญ่นะคะเพื่อนๆ คล้ายๆมะเขือไข่เต่าอะไรประมาณเนี้ย จิ้มน้ำพริกอร่อยค่ะเพื่อนๆ ตอนเอาพันธุ์มาก็คือลายนะคะ แต่ไม่ค่อยลายเท่าไหร่ <laughs> ออกจะขาวๆค่ะ ปลูกในกระถางก็พอได้กินนะคะเพื่อนๆ พอให้เก็บกินค่ะ ไม่มีพื้นที่ก็ปลูกกินได้นะคะ ดูนะคะ ดกอยู่นะคะเพื่อนๆ <laughs> ได้กินหลายลูกเลย กำลังออกดอกใหม่ก็มีค่ะ บำรุงต้นดีๆก็ปลูกในกระถางก็ได้กินค่ะเพื่อนๆ มีดอกใหม่อยู่ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ